ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยพร้าวหอม นมสดหนองโพ สุรี แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี
สวัสดีครับ อยู่กับผมบอลวิทยวัฒน์สิงห์ลำพองนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่เขาใหญ่เช่นเคยนะครับและ โอ้ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหอเอนปิซ่าไม่ต้องไปไกลถึงอิตาลีเลยนะครับอยู่ข้างหลังเรานี่เองไปเลยดีกว่าไป และผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับวัดป่าภูหายหลงนั่นเองซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกที่หนึ่งของเขาใหญ่นะครับเพราะว่ามีวิวอันสวยงาม 360 องศานะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับด้านหลังผมเป็นบันไดพญานาคซึ่งจะทอดยาวขึ้นไปถึงพระอุโบสถนะครับซึ่งประดิษฐานไว้ด้วยพระสิริมหาทวีชัยนั่นเอง และอย่างที่ผมบอกนะครับบนนี้เนี่ยสามารถมองเห็นวิวถึง 360 องศารอบเขาใหญ่เลยทีเดียวครับ
สนับสนุนโดยพร้าวหอมกะทิแท้ 100% หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านจานเขียวหวาน ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วว่าจานเขียวหวานต้องขายแกงเขียวหวานแน่นอน แต่ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง อร่อยขนาดไหนเราเข้าไปดูในครัวเขาดีกว่า ผมอยู่กับคุณแม่ดานะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่จะทำเมนูอะไรให้ผมชิมครับผม
แกงเขียวหวานลูกชิ้นค่ะ
แกงเขียวหวานลูกชิ้น
ค่ะ
แล้วมีเครื่องปรุงมีส่วนผสมอะไรบ้างครับแม่
ก็มีน้ำพริกแกงที่คุณแม่เตรียมไว้จากสูตรของทางเราทำ
แล้วในส่วนประกอบของน้ำพริกแกงเนี่ยมีใส่อะไรลงไปบ้างครับ
ก็เป็นเครื่องแกงที่แม่ปรุงสำเร็จรูปแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็มาใส่กะทิพอเคี่ยวให้ได้งวด เดือดสักครู่หนึ่งแม่ก็ใส่ลูกชิ้นค่ะ
อ๋อครับผม อันนี้คือใส่ลูกชิ้นไปแล้วต้องรอนานไหมครับ
สักครู่หนึ่งค่ะค่ะให้เดือดทั่ว
ครู่หนึ่ง ครับ
พอเริ่มเดือดนิดนึงก็จะใส่มะเขือเพราะว่าจะสุกยากอะค่ะ
ครับผม อันนี้เมื่อสักครู่นี้ผมแอบเห็นสโลแกนของร้าน สูตรคุณยายทำโดยคุณแม่ ดูแลโดยคุณลูกถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นสูตรของคุณยาย
ใช่ค่ะเพราะว่า
ครับผม
คุณยายที่บ้านนะคะจะชอบ
ครับ
ทำอาหารไทย
อ๋อ
แล้วครอบครัวเราจะชอบทานเขียวหวานพอเราเปิดร้านเราก็เลยเอาเขียวหวานเป็น
ครับ
signature ของทางร้านค่ะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของทางร้านเพราะเป็นสูตรของคุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะก็คือสูตรคุณยายฝีมือคุณแม่ดูแลโดยคุณลูกก็คือคุณอิดกับคุณเอสเป็นผู้บริหารค่ะ
ครับผม แล้ว นอกจากเขียวหวานลูกชิ้นปลากายแล้วมีเขียวหวานแบบอื่นไหมครับ
มีค่ะมีเขียวหวานหมูเขียวหวานเนื้อ
ครับ
และก็เขียวหวานไก่แต่ที่แม่เลือกในวันนี้เป็นลูกชิ้นปลาของจังหวัดสงขลาซึ่งต่างจากที่อื่นเพราะเราเลือก
ครับ
ลูกชิ้นที่มีคุณภาพรสชาติอร่อยค่ะไม่คาวค่ะ
ครับผม
พอเห็นมะเขือนะคะเริ่มสุก
ครับ
ค่ะ เหลือสักครู่หนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะแตกมันเป็นสีเขียวนิดนึง
อ๋อ ได้แล้ว
ก็ใส่ ใบมะกรูด
อา
ค่ะหัวละพาแล้วก็พริกเท่านั้นแหละค่ะ
ครับผม
ก็ปิดไฟใช้ได้แล้วค่ะ
ปิดท้ายเพื่อความหอมหวน
ใช่ค่ะ
ชวนรับประทาน
ใช่ค่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาจังหวัดสงขลาเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าครับ
ค่ะอันแรกนะคะเป็นเซตเขียวหวานลูกชิ้นเคียงด้วยปลาสลิดบางบ่อและให้คุณเลือกก็เป็นขนมจีนอบแห้งอะค่ะแล้วมาจับเส้นสดเองอะ
ครับ ครับ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก สนับสนุนโดยพร้าวหอมกะทิแท้100%หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
โอ้โหคุณแม่ดาครับอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยน่าทานทุกเมนูเลยแนะนำกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับผม
ค่ะอันแรกนะคะเป็นเซตเขียวหวานลูกชิ้นเคียงด้วยปลาสลิดบางบ่อและให้คุณเลือกก็เป็นขนมจีนอบแห้งอะค่ะแล้วมาจับเส้นสดเองอะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับผมเป็นขนมจีนเส้นสดเลย
และส่วน ค่ะ
ครับ
แล้วอันที่สองเป็นมัสมั่นแบบโบราณที่เราใช้หน่อไม้แทนมันฝรั่ง
อื
ค่ะ
ม
ส่วนอันที่สามก็คือผัดพริกขิงหมูอะค่ะเป็นผัดแห้งๆได้กลิ่นกระทะของเครื่องแกงค่ะ
ครับ อืม ครับผม
และก็อันที่สี่ก็คือ ผัดกะปิสตอผัดกะปิกุ้งสดค่ะ
ครับผม
แล้วอันนี้เป็นเต้าเจี้ยวหลน ค่ะแล้วอันนี้เป็น ขาหมูคุโรบุตะ
ครับ
จิ้มด้วยซอสเขียวหวานที่ทางร้านได้ปรุงขึ้นมาค่ะ
อื้อฮือถ้างั้นไม่รออะไรแล้วครับขออนุญาตชิมเลยดีกว่า คือมันมีความ เด้งดึงดังของลูกชิ้น นะครับมีกลิ่นของ
ปลาสด
ความเป็นปลาสดอยู่เล็กน้อย
ค่ะ
รวมกับ
เครื่องแกง
เครื่องแกงสูตรของทางร้านนะครับบวกกับความกลมกล่อมของกะทิด้วย
ใช่ค่ะ
มันอร่อยจริงๆครับผม กุ้งดิบๆกะปิหอมๆมีกลิ่นของสตอเล็กน้อยแล้วคนที่ชอบกินสตอเนี่ยผมบอกว่า มันดีมากมันอร่อยมากจริงๆครับ มาถึงอีกเมนูหนึ่ง ไม่พูดอะไรมาก เมนูนี้นึกถึงแม่จริงๆมันอร่อยนึกถึงแบบ รสมือแม่ครับมันอร่อยจริงๆ อันนี้คือขาหมูคุโรบุตะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่จะมีความพิเศษก็คือที่นี่เขาจะจิ้มกับซอสของซอสเขียวหวาน
ซอสเขียวหวานค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะกินเอาให้ดูก่อน ด้วยตัวขาหมูเนี่ยมันอร่อยของมันอยู่แล้ว แต่บวกกับซอสเขียวหวานไปด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเข้ากันอย่างแปลกประหลาด แล้วมันดีมากจริงๆถ้าใครที่อยากจะมาลิ้มลองความอร่อยแบบนี้
ค่ะ
มายังไงแม่
มาปากช่องนะคะเส้นถนนมิตรภาพทางขึ้นเขาใหญ่ถนนธนรัตน์กมที่4ค่ะ
ครับ ครับผม โอ้โหเรียกได้ว่า วันนี้ผมได้ชิมอาหารที่มีความอร่อยสุดๆเลยครับแม่วันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณครับ แล้วก็ในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไปชิมอะไรอร่อยๆยังไงฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ชิมไปทั่วโลก